โอเค รู้เรื่อง สอบถามค่ะหลังทำหน้าอก ห้ามกินอาหารทะเล แล้วกุ้งแม่น้ำกินได้ไหมคะ กุ้งแม่น้ำกินได้ไหม ห้ามกินอาหารทะเล อ้าวเขาไม่ได้บอกว่าเป็นกุ้งทะเลถูกไหม กุ้งแม่น้ำเด้กุ้งแม่น้ำหรือว่าแม่น้ำกับทะเลอันเดียวกันหรือยังไง ฉันต้องไปศึกษาภูมิศาสตร์รัฐศาสตร์ใหม่เหรอพูดได้ยังไง ภูมิประเทศใหม่เหรอวะเกี่ยวกับแม่น้ำอย่างนี้เหรอ แม่น้ำนะฮะแม่น้ำก็ต้องเป็นน้ำจืด เพราะเขาบอกว่าแม่น้ำไม่งั้นเขาก็ต้องบอก มหาสมุทรสิถูกไหมล่ะ ทะเลมหาสมุทรจัดอยู่ในน้ำเค็มหรือเปล่า ฉันจะงงคำถามนี้แล้วนะเดี๋ยวฉันจูนคำถามก่อน ห้ามกินอาหารทะเลแล้วกุ้งแม่น้ำกินได้ไหม เออว่ะมันน่าคิด เพราะน้ำจืดก็มีกุ้ง ในทะเลก็มีกุ้ง แล้วทำไมสัตว์ประเภทเดียวกัน เกิดคนละที่ ถึงกินได้ไม่ได้ ใช่ไหมคนมันก็ต้องถามคำถามต่อไปอย่างนี้ประมาณนี้หรอ แล้วอันนี้อันนี้ก็คือคือคือคิดเผื่อหลายท่านเนาะคิดเผื่อหลายท่านไม่ได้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 แกล้งทำนะ ก็คือ ที่เป็นน้ำจืดทานได้หมด เพราะเขาห้ามแค่อาหารทะเลถูกไหมล่ะเขาห้ามอาหารทะเลเขาไม่ได้ห้ามน้ำจืด คนไข้ก็ต้องตีไว้เลยว่า แม่น้ำเป็นน้ำจืดนะครับ แม่น้ำคงไม่เค็มแน่นอน ยกเว้น อ่า แม่น้ำก่อย <laughs> ถูกไหมน้ำก่อยก็ส่วนใหญ่ก็ห้ามนะฮะ แต่น้ำจืดในสัตว์น้ำจืดทุกอย่างคือกินได้นะฮะ เพราะอาหารทะเลทุกวันนี้คนคนกินเป็นยังไง กินของดิบเลย กุ้งดิบปลาแซลมอนอะไรเงี้ยถูกไหม มันจะเป็นอาหารที่สกปรก แล้วก็รวมถึงอาหารสดด้วยก็คือห้ามห้ามทาน ถูกไหม อาหารดิบอะไม่ว่าจะเป็นของน้ำจืดน้ำเค็มอะไรก็แล้วแต่ของดิบก็คือห้ามกินทาน ถ้าทานสุกก็คือทานได้ถูกไหมฮะ แต่ฝากอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะบอกว่าเอากินกุ้งแม่น้ำได้แล้วก็ไปกินน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ได้นะฮะ ก็คือมันมีของหมักของดองถูกไหมเพราะฉะนั้นอาหารทุกอย่างทุกคนต้องตีเป็นวงกว้าง อย่าไประบุอย่างใดอย่างหนึ่งกินได้ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าก็เป็นห่วงนะฮะ คนไข้หลาย ๆ ท่านก็ไม่กล้าถามคุณหมอที่เสริมที่ทำให้ เพราะว่าอาจารย์หลาย ๆ ท่านจะไม่มาตอบเรื่องอย่างนี้แล้ว เพราะว่ามันเขาไม่มาล่ำไรเรื่อง